ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้น ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้า พระองค์นั้น ขณะนี้เราได้ร่วมกันศึกษาในธรรมคุณหกประการอยู่นะคะ ด้วยหมายใจว่าจะเป็นปัจจัยเพื่อก้าวไปสู่โลกุตตรธรรมเก้า ซึ่งเป็นพระธรรมที่พระบรมศาสดานั้นทรงตรัสไว้ในหมวดธรรมทั้งหกหมวดนะคะ ในนัยยะของหมวดแรกที่เป็นสวากขาโตนั้น พระองค์ตรัสในเรื่องของปริยัติสัจธรรม ซึ่งแน่นอนว่าบุคคลที่ปรารถนาจะเป็นสาวกในศาสนาของพระชินเจ้าทุกๆพระองค์นั้น จะต้องมีการศึกษาในพระปริยัติก่อนเสมอ จึงจะเป็นปัจจัยเพื่อการแทงตลอดในอริยสัจเป็นลำดับไปได้ค่ะ ดังตัวอย่างที่ยกกันเป็นประจำ คือท่านพระสารีบุตร หากไม่ได้ฟังพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็จะไม่มีวันได้ตรัสรู้เป็นพระโสดาบัน และหลังจากนั้นเมื่อได้ฟังพระสัทธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในเวทนาปริคหสูตรนั้น จึงได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ด้วยเหตุนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไปในเรื่องของปริยัติสัจธรรม หรือโลกุตตรธรรมเก้าก็ตามนั้น ไม่มีใครสามารถจะทำแทนกันได้ ไม่เหมือนกับกุศลอย่างอื่นบางอย่างนะคะ เช่นทานกุศล เราอาจจะขอร้องว่าช่วยไปใส่บาตรให้หน่อยนะ แล้วให้เงินไป เขาเหล่านั้นสามารถทำแทนได้ กุศลนั้นก็อาจจะได้ ถึงแม้ว่าจะไม่บริบูรณ์มากนัก แต่ก็เป็นปัจจัยให้ได้กุศลเหล่านั้นค่ะ แต่ในเรื่องของการศึกษาปริยัติสัจธรรม ซึ่งเป็นพระธรรมที่งามทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดด้วยอรรถะและด้วยพยัญชนะนั้น เป็นสิ่งที่ต้องศึกษาด้วยตนเอง อันเป็นปรโตโคสะ คือเป็นปัจจัยภายนอก เมื่อได้ศึกษาจดจำพระธรรมเหล่านั้นแล้ว น้อมพระธรรมนั้นละค่ะ มาโยนิโสมนสิการให้เกิดขึ้น ในทวารทั้งหก เพื่อเป็นปัจจัยในการเข้าถึงโลกุตตรธรรมเก้า ซึ่งนั้นหมายถึงว่าต้องมีการเจริญโลกุตตรมรรคให้เกิดขึ้น อันมีสัมมาทิฏฐิเป็นประธานในการเดินทางที่เป็นมัชฌิมาปฏิปทา มันเป็นทางที่ประเสริฐสุดเพื่อก้าวไปถึงโลกุตตรธรรมเก้านั่นเองค่ะ ในหัวข้อแรกของสวากขาโตนั้น จึงเป็นเรื่องของปริยัติสัจธรรม และโลกุตตรธรรมเก้า ส่วนในข้อสองนะคะ คือสันทิฏฐิโก เป็นธรรมที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองนั้นก็คือมรรคแปดที่จะต้องปฏิบัติด้วยตนเองนะคะเพื่อให้ก้าวไปสู่การเห็นคือโลกุตตรธรรมเก้าซึ่งในนัยยะที่สองถึงที่หกนั้นเป็นเรื่องของโลกุตตระทั้งสิ้นนะคะนี่คือสิ่งที่เราต้องจดจำเอาไว้เพียงแต่สวากขาโตนั้นประกอบด้วยสองส่วนคือปริยัติสัทธรรมและโลกุตตรธรรมด้วยเหตุนี้พระธรรมจึงประกอบด้วยโลกุตตรธรรมเก้าประการและปริยัติสัทธรรมบวกเข้าไปอีกหนึ่งเป็นสิบจากหัวข้อของสวากขาโตนั่นละค่ะที่มีปริยัติสัทธรรมส่วนข้อที่สองถึงหกนั้นเป็นเรื่องของโลกุตตรธรรมทั้งหมดนั่นเองในผู้ปฏิบัติที่จะก้าวไปสู่ความบริบูรณ์แห่งอริยมรรคได้นั้นจะต้องปฏิบัติด้วยศรัทธาเป็นอันดับแรกเมื่อเข้าถึงที่สุดแห่งความบริบูรณ์แห่งมรรคแล้วจึงวางศรัทธาลงได้ในลำดับที่สองก็อาศัยเฉพาะปัญญาที่มีเกิดขึ้นแล้วในมรรคปัญญาโดยไม่ต้องอาศัยความเชื่ออีกข้อที่สามของสันทิติโกนั้นผู้ปฏิบัติก็จะเห็นได้ชัดว่าธรรมะอันประเสริฐคือโลกุตตรธรรมเก้านั้นนำมาซึ่งความบริสุทธิ์บริบูรณ์พ้นแล้วจากความเร่าร้อนในวัฏทุกข์ไม่ต้องถูกเผารนด้วยไฟสิบเอ็ดกองใช่ไหมคะไฟคือราคะไฟคือโทสะไฟคือโมหะไฟคือชาติชรา มรณะโสกะปริเทวะทุกโทมนัสและอุปายาสอีกส่วนธรรมคุณข้อที่สามคืออากาลิโกเป็นธรรมะที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาลในที่นี้ก็คือมรรคต่อด้วยผลนั่นเองนะคะซึ่งแตกต่างจากกุศลกรรมเหล่าอื่นใช่ไหมคะเช่นในกามาวจรกุศลนั้นในการทำทานรักษาศีลก็ตามนั้นจะต้องรอผลซึ่งผลเหล่านั้นก็อาศัยกาละคติด้วยซึ่งในสุคตินั้นละค่ะ ผลของทานกุศลให้ผลแล้วผู้ที่ประกอบด้วยปัญญาจึงสามารถจะใช้ทานกุศลเหล่านั้นเกื้อกูลต่อกุศลเป็นลำดับต่อๆไปได้ส่วนรูปฌานและอรูปฌานนั้นก็ต้องไม่ให้เสื่อมจากฌานทั้งหลายก่อนจึงจะให้ผลเป็นพรหมบุคคลเมื่อเราได้ศึกษารู้ความจริงอย่างนี้แล้วเราจึงควรมุ่งมั่นใส่ใจ ให้อากาลิโกนั้นได้เกิดขึ้นในภพชาตินี้นะคะและเข้าถึงอนุปาทาปรินิพพานให้ได้ให้สมกับเป็นศิษย์ของพระตถาคตเจ้าผู้ประเสริฐสุดค่ะเพราะกุศลเหล่าอื่นนั้นต้องอาศัยเหตุปัจจัยมากมายนะคะแม้ในคติในอุปธิคือรูปพรรณสันฐานและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือประโยคะการปรารภความเพียรให้กุศลธรรมเหล่านั้นมาบังเกิดขึ้นค่ะไม่ใช่คิดว่าทำกุศลในชาตินี้แล้วจะรอไปหวังผลในภพชาติหน้านั้นไม่ใช่เลยต้องอาศัยสมบัติทั้งสี่ดังที่กล่าวแล้วในเอหิปัสสิโกซึ่งเป็นข้อสี่นะคะเป็นธรรมที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดอะไรควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูล่ะคะผู้ปฏิบัติที่เดินทางด้วยอริยมรรคมีองค์แปดผู้ที่ตั้งสัมมาทิฏฐิไว้โดยชอบย่อมบริบูรณ์ด้วยสัมมาสังกัปปะความบริบูรณ์ทั้งสัมมาสังกัปปะและสัมมาทิฏฐินั้นย่อมเป็นปัจจัยแก่ความบริบูรณ์ของสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติและสัมมาสมาธิเมื่อบริบูรณ์พร้อมด้วยองค์มรรคย่อมเห็นโลกุตตรธรรมเก้าอันประเสริฐนั้นไม่มีสิ่งใดยิ่งไปกว่าในจักรวาลทั้งสิ้นมีความประณีตมีความละเอียดจึงเป็นธรรมะที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าจงมาดูเถอะเพราะเป็นความประเสริฐนั้นเองนะคะเมื่อได้เห็นดีแล้วก็อยากจะให้ผู้อื่นรู้ตามเห็นตามด้วยแต่ผู้ที่จะรู้ตามเห็นตามได้นั้นก็ต้องปฏิบัติด้วยตนเองส่วนในหมวดธรรมที่ห้าคือโอปนยิโกเป็นธรรมะที่ควรน้อมเข้ามาสู่ตนธรรมะอะไรล่ะเราก็ต้องชัดเจนใช่ไหมคะในสภาวะธรรมตรงนี้นั้นก็คือมรรคและผล ควรน้อมเข้ามาในจิตของตนเมื่อชัดเจนแล้วว่าอะไรควรน้อมใช่ไหมคะนั้นก็คือโลกุตตรธรรมมรรคและผลนั้นน้อมเข้าไปในจิตให้ได้และการจะน้อมเข้าสู่จิตได้เราก็รู้ทิศทางกันอยู่แล้วตั้งแต่ปริยัติสัทธรรมมาแล้วในบทข้อที่หนึ่งใช่ไหมคะว่าจะต้องเจริญอริยมรรคมีองค์แปดเข้าไปกำหนดรู้ทุกข์ จึงจะเป็นปัจจัยในการละสมุทัยอันมีนิโรธสัจคือพระนิพพานปรากฏ เนื่องจากความบริบูรณ์ของอริยมรรคนั่นเองนะคะ จึงจะน้อมมรรคผลนิพพานเข้าไปสู่จิต และในลำดับข้อที่สองก็คือ น้อมจิตเข้าไปดูเข้าไปเห็นนิพพาน จิตที่มีมรรคนะคะ จึงจะเห็นนิพพานได้ มรรคจิตจึงเป็นธรรมะที่นำไปนิพพาน ส่วนผลจิตนั้นก็คือเป็นจิตที่ไปเห็นนิพพาน และควรถือไปนำไป เพราะเป็นสิ่งที่ประกอบกับผลจิตที่สามารถเกิดได้อีกหลายหลายครั้งที่มีการเข้าพลสมาบัติหรือผลสมาบัตินั้นเองนะคะสำหรับบุคคลที่เป็นพระอริยะค่ะ ด้วยเหตุนี้โอปนยิโกนั้นก็พอจะกล่าวได้เป็นสี่นัยยะ มรรคและผลเป็นสิ่งที่ควรทำให้เกิดขึ้นในจิต ก็คือในมรรคจิตผลจิตนั่นเองนะคะ แล้วบุคคลที่จะทำให้เกิดมรรคผลขึ้นได้นั้น ต้องเป็นคนอย่างไร เราก็คงตอบตนเองได้นะคะว่าต้องเป็นคนนอบน้อม อ่อนน้อม พร้อมที่จะศึกษาพระปริยัติสัจธรรมให้เข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้วน้อมนำมาปฏิบัติให้เกิดขึ้นบ่อยๆ คือต้องยอมรับในอริยสัจทั้งสี่ ในทุกขอริยสัจนั้น เป็นสิ่งที่เราจะต้องยอมรับได้ ว่ามันเกิดขึ้นด้วยเหตุปัจจัย และไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เมื่อเหตุปัจจัยนั้นพร้อมมูลแล้ว ปัจจัยแห่งการเกิดมีขึ้น ชาติทุกข์ก็เกิดขึ้น ชราทุกข์ พยาธิทุกข์ และมรณะทุกข์ก็ต้องตามมา เมื่อเรายอมรับความจริงเหล่านี้ได้ เห็นความแปรปรวน คือความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ของสังขารธรรมทั้งหลาย แม้ทุกขอริยสัจก็เป็นอย่างนี้ ไม่มีใครบังคับบัญชาได้ การเห็นเหล่านี้ต้องเห็นบ่อยๆ เห็นอย่างต่อเนื่อง จนในที่สุดนั้นยอมรับสัจจะเหล่านี้ได้ ก็จะเป็นปัจจัยให้การปรุงแต่งกุศลเข้าถึงมรรคากุศลได้ จึงน้อมมรรคผลนิพพานเข้าไปสู่จิตได้ค่ะ การปฏิบัตินั้นจึงต้องมีความนอบน้อมในกุศลทั้งปวงนะคะ และในการปฏิบัตินั้นต้องโน้ม น้อม โอน เอน เข้าไปสู่ พระนิพพานค่ะส่วนในข้อสองนั้นนิพพานเป็นสิ่งที่ควรน้อมจิตคือตนนั่นเองนะคะเข้าไปหาเพราะนิพพานนั้นจะไม่ไปหาใครหรอกค่ะเราต้องน้อมจิตเข้าไปหานิพพานด้วยการปฏิบัติอย่างต่อเนื่องดังที่กล่าวแล้วและโน้มน้อมโอนเอ็นของจิตไปแต่บุคคลที่จะเห็นคุณของพระนิพพานได้นั้นก็ต้องเห็นโทษของวัฏทุกข์ก่อนใช่ไหมคะจึงจะโน้มน้อมโอนเอ็นในขณะประพฤติธรรมนั้นเพื่อก้าวไปสู่พระนิพพานค่ะซึ่งเป็นธรรมะที่สงบดับความเร่าร้อนดับความทุกข์และดับความโศกดังที่เราศึกษาในมงคลสูตรว่าอโศกังวิรชังเขมังเอตมังคารมุตตมังค่ะนี้คือคุณอันประเสริฐของพระนิพพานข้อสามมรรคเป็นสิ่งที่พาจิตน้อมไปสู่พระนิพพานนะคะดังที่กล่าวแล้วพระนิพพานไม่น้อมไปหาใครๆทั้งสิ้นส่วนข้อที่สี่นั้นผลจิตและนิพพานนั้นจะไปกับเราตลอดไปค่ะจนกว่าจะถึงอนุปาทาปรินิพพานซึ่งนั้นหมายถึงว่าในเวลาที่จะเข้านิโรธาสมาบัติพระนิพพานก็ปรากฏเป็นปัจจัยแก่ความสุขในโลกทั้งสิ้นนั้นความสุขก็มีอยู่สิบประการใช่ไหมคะคือหนึ่งสุขในกามซึ่งเราก็รู้อยู่ว่าแท้ที่จริงมันคือความทุกข์มันเป็นทุกขะอริยสัจ สองสุขในรูปฌานและอรูปฌานซึ่งแน่นอนก็ยังนำไปสู่ภพซึ่งนั้นก็คือไฟสิบเอ็ดกองนั่นล่ะค่ะส่วนสุขในลำดับที่สิบนั้นก็คือนิโรธาสมาบัติซึ่งเป็นการดับจิตเจตสิกทั้งหมดเกิดได้กับพระอนาคามีและพระอรหันต์ที่ได้สมาบัติแปดเท่านั้นนะคะนี้คือสิ่งที่เราจะเห็นได้ว่า โอปนยิโกนั้นคือมรรคและผล อันมีพระนิพพานเป็นอารมณ์พระนิพพานนั้นเป็นสมบัติเฉพาะบุคคลจริงๆนะคะไม่มีใครแย่งได้ไม่สามารถเป็นสมบัติของบุคคลอื่นได้แต่ในเรื่องของกามาวจรกุศลนั้นถึงแม้จะบอกว่าเป็นสมบัติของตนแต่ผลจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ในวาระไหนนั้นต้องรอไป ให้คติอุปธิปโยคะและกาละบริบูรณ์ค่ะ ซึ่งต่างจากมรรคผลนิพพานใช่ไหมคะ ไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นของคนอื่นได้เลย บุคคลใดปฏิบัติบุคคลนั้นต้องได้ความสุขจากพระนิพพานนั้นเองค่ะ และแม้เราจะยังไม่ได้ ฟังไปก็รู้สึกเบิกบาน นั้นหมายถึงว่าการศึกษาในคุณของพุทธคุณก็ตาม ธรรมคุณก็ตาม สังฆคุณก็ตาม ในเรื่องของอัตถะคือความหมายและการรู้ชัดในสภาวะของธรรมะเหล่านั้นแต่ละหมวด ย่อมเป็นปัจจัยให้เรานั้นมีปราโมทย์ปีติปัสสัทธิและความสุข ย่อมนำไปสู่การเข้าถึงสมาธิได้โดยง่าย เมื่อมีการศึกษาเข้าใจในสภาวะของธรรมะเหล่านั้น ได้ถูกต้องย่อมนำมาซึ่งการดับนิวรณ์ค่ะ ส่วนในข้อที่หกคือปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหิติ เป็นธรรมะที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน วิญญูชนต้องประพฤติในอะไรคะ ถึงจะมีมรรคผลนิพพานในกระแสขันธ์ของท่านเหล่านั้นได้ ก็ต้องมีสัมมาทิฏฐิ ซึ่งนั้นหมายถึงว่าต้องเรียนรู้ต้องทำความเข้าใจว่าสัมมาทิฏฐินั้นต้องรู้ชัดอะไร ก็รู้ชัดในอริยสัจสี่พร้อมทั้งกิจ จึงจะก้าวไปสู่ความบริบูรณ์ใช่ไหมคะ หรือต้องรู้ชัดในขันธ์อายตนะธาตุอินทรีย์ปฏิจจสมุปบาทเป็นต้น ในข้อสองเราก็ตอบได้แล้วใช่ไหมคะ คือต้องมีสัมมาสังกัปปะ คิดถูก คิดถูกอย่างไร ก็คิดถูกที่เป็นไปในการออกจากกาม การไม่มีพยาบาท ไม่มีความเบียดเบียน แล้วจึงจะเป็นปัจจัยในสัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ และสัมมาสมาธิ บริบูรณ์พร้อมนั้นล่ะค่ะ วิญญูชนผู้นั้นท่านถึงจะได้รู้จักมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งปรากฏถูกต้องแก่ตัวท่านเอง ส่วนพาลชนนั้นถ้าถามว่าจะเข้าถึงได้ไหม ก็พาลชนนั้นไม่ได้มีความเห็นถูก คือเป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่มีความคิดถูก คือเป็นมิจฉาสังกัปปะ เป็นไปในมิจฉาวาจา ก็คือทุจริตทางวาจาทั้งสี่ข้อใดข้อหนึ่งก็แล้วแต่ เป็นไปในมิจฉากัมมันตะ เป็นไปในมิจฉาอาชีวะ เป็นไปในมิจฉาวายามะ เป็นไปในมิจฉาสติ เป็นไปในมิจฉาสมาธิ ย่อมไม่มีโอกาสเข้าถึงโลกุตตรธรรมเก้าได้ใช่ไหมคะ ส่วนวิญญูชนหรือบุคคลที่มีสัพปริสธรรม อันประกอบด้วย หนึ่ง ธรรมัญญุตา ความรู้จักธรรม รู้หลัก หรือรู้จักเหตุ หรือหรือรู้จักเหตุ รู้กฎเกณฑ์แห่งเหตุผล และรู้หลักการที่จะทำให้เกิดผลเป็นต้น ในข้อสองคืออัตตัญญุตา ความรู้จักอัตถะ รู้ความมุ่งหมาย หรือรู้จักผล คือรู้ความหมาย รู้ความมุ่งหมาย รู้ประโยชน์ที่ประสงค์เป็นต้น ข้อสาม อัตตัญญุตา ความรู้จักตน คือรู้ว่าเรานั้น โดยฐานะเพศกำลังความรู้ความสามารถ คุณธรรม เป็นต้น ว่ามีเท่าไหร่อย่างไรประพฤติให้เหมาะสม และแก้ไขปรับปรุงได้ ข้อสี่ มัตตัญญุตา ความรู้จักประมาณ คือความพอดี รู้จักประมาณในการรับและการบริโภคปัจจัยสี่ ส่วนคฤหัสถ์นั้นก็รู้จักประมาณในการใช้จ่าย เป็นต้นค่ะ ข้อห้า กาลัญญุตา คือรู้กาลเวลาอันเหมาะสม และระยะเวลาที่ควรหรือจะต้องใช้ในการประกอบกิจทำหน้าที่ต่างๆ หรือปฏิบัติการต่างๆให้ตรงเวลาให้เป็นเวลาให้ทันเวลาให้พอกับเวลา ในข้อหก ปริสัญญุตา รู้จักบริษัทชุมชนที่ประชุมกิริยาที่จะประพฤติให้เหมาะสมในที่เหล่านั้น ข้อเจ็ด ปุคครัญญุตา หรือปุคคลปโรปรัญญุตา ความรู้จักบุคคล คือความแตกต่างแห่งบุคคล ว่าโดยอัธยาศัยความสามารถและคุณธรรมเป็นต้น ไม่ยิ่งหย่อนอย่างไรก็ควรรู้ควรปฏิบัติให้เหมาะสม นี้คือสัพปุริสธรรมเจ็ดข้อ ผู้ที่ประกอบด้วยสังฆคุณครบเก้า แม้พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระเจ้าจักรพรรดิก็ทรงประกอบด้วยธรรมะเหล่านี้ ซึ่งโดยเฉพาะหลักห้าข้อ คือข้อหนึ่ง ธรรมัญญุตา ข้อสอง อัตถัญญุตา ข้อสาม มัตตัญญุตา ข้อสี่ กาลัญญุตา ข้อห้า ปริสัญญุตาค่ะ จึงจะทรงยังธรรมจักรและอาณาจักรให้เป็นไปด้วยดี อัญเชิญมาจากพจนานุกรมพุทธศาสตร์ของสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ปอประยุตโต ในธรรมคุณทั้งหกนั้นเราก็คงจบไว้แค่ตรงนี้นะคะ ในธรรมคุณหกประการนั้นข้อหนึ่งคือสวากขาโตภควตาธัมโมนั้นประกอบด้วยสองส่วนค่ะปริยัติสัจธรรมและโลกุตตรธรรมส่วนที่เหลือทั้งหมดคือโลกุตตรธรรมค่ะ เมื่อเข้าใจสภาวะธรรมได้ถูกต้องแล้วการสาธยายที่มีความเข้าใจชัดเจนย่อมนำมาซึ่งปราโมทย์ปีติปัสสัทธิและความสุข และที่สุดของการออกจากสมาธิเจริญวิปัสสนาเพื่อก้าวถึงโลกุตตรธรรมได้โดยง่ายค่ะด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ